เดินทางมาถึง คู่ที่สองร้อยแปดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ เดินทางมาถึง นักชกมุมแดงครับปรบมือต้อนรับโดเรม่อน ศิษย์พนันเชิง
และทางด้านมุมน้ำเงินนะคะลูกหลานจากอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เสียงปรบมือต้อนรับลูกกรอกเพชร โรงเรียนกีฬาขอนแก่น ในการนี้นะคะเพื่อเป็นเกียรติให้กับ นักมวยทั้งคู่นะคะ จะได้รับเกียรติจากท่านพ่อเมือง จังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะขึ้นเป็นเกียรติมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่ค่ะเรียนเชิญท่านสำรวยเกตกุลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะขึ้นเป็นเกียรติมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่ค่ะท่านคะเรียนเชิญค่ะ
โดยเฉพาะปลายเดือนมิถุนายนนะครับเราจะมีกิจกรรมที่หลายท่านรอคอยครับนั่นก็คือเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟนะครับปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับท่านสำรวยเกตกุลครับ
นี่คือท่านพ่อเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ งานผลไม้ดีของจังหวัดศรีสะเกษใกล้ละ
ครับ
ติดตามนะคะโดยเฉพาะทุเรียนล่ะค่ะ
มา ครับโดยเฉพาะสถานที่
บันทึกภาพกันกับท่านคะ
โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่จุดชมวิวผาพญากรูปีครับมาตอนนี้นักท่องเที่ยวนี่ให้ความสนใจกันเยอะนะครับ อยู่ที่อำเภอภูสิงห์ ใครที่มีโอกาสอยากจะไปจุดชมวิวผาพญากรูปีก็ไปครับปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอบคุณท่านสำรวยเกตกุลนะครับ
ขอบคุณท่านด้วยค่ะ นี่ถือว่าเป็นคู่ที่สองของมวยไทยรากหญ้าสู่สากล
เดินทางมาถึงคู่ที่สองนะครับ มาทราบประวัติทางฝั่งแดงแดงนี่คือโดเรม่อน ศิษย์พนันเชิง อายุยี่สิบนะครับนายเอกสิทธิ์มณีพร้าวนะครับนี่จากตำบล น้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับซ้อมอยู่ค่ายศิษย์พนันเชิง ที่อำเภอเมือง เอ่อ ซ้อมที่ค่ายศิษย์พนันเชิงนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับโดยมีบุญมีชนะบุญ นะหรือว่าพนันเชิงสิทธอครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการ มนุษย์ทองคำศิษย์พนันเชิงเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ ชกมาแล้วสามสิบครั้งชนะยี่สิบแพ้สิบ ผลงาน สองไฟหลังนะครับชนะน็อกซุปเปอร์บอลสอแสงชัยแล้วก็ล่าสุดน็อกใจแอนแก่นนรสิงห์มวยไทยครับ มาวันนี้ในนามของ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยท่านชนินคุ้มใหญ่โตนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับนี่ตัวแทนจากจังหวัดนครพนมนะครับโดย นายพัศกรพุทธานุภากรนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม วันนี้ก็ นักชกนี่หลุดเข้ามานะครับในรอบแปดคนสุดท้าย แล้วก็ คู่ชกน้ำเงินนะครับนี่ตัวแทนจากจังหวัดขอนแก่น นายพนิษฐ์สินสุขผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อย่าลืมนะคุณจอยนะ
อ่า
นัดต่อไปนี่ไป เที่ยวที่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นเขาบอกว่าเป็น ถิ่นหมอแคนดินแดนหมอลำแล้วก็เมืองมวยด้วยนะครับ
ก็ติดตามนะคะ
ครับ
สำหรับรอบต่อไปของนักต่อสู้ของเรา
ครับ
ที่สำคัญเส้นทางของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนี่คุณเหี่ยวดำคะไม่ธรรมดาเลยนะคะเราจะเริ่มต้นจากนี่แหละกีฬานะคะในส่วนของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลแล้วก็จะต่อยอดเข้าสู่การแข่งขันในรายการนะคะไม่ว่าจะเป็น นะคะเวทีมวยราชดำเนินนะคะราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์แล้วก็ต่อยอดเข้าสู่แฟร์เทคไฟท์ต่อยอดเข้าสู่วันลุมพินีต่อยอดเข้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพนั่นคือโอกาสต่อๆไปของน้องๆนะคะมวยไทยรากหญ้าสู่สากลของเรานะคะทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรา บอกเลยว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้การสนับสนุนแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยรวมไปถึงกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาติคณะกรรมการกีฬามวยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษสมาคม
ครับ
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ขอบคุณรถจักรยานยนต์ รอยัลแอนด์ฟริตนะคะขอบคุณสถานีบริการน้ำมัน พี ที นี่คือผู้ให้การสนับสนุน
ครับ
รอบแปดคนนี่ไม่ธรรมดาคุณเหี่ยวดำผู้ชนะนี่หมื่นห้าพัน
โอ้
ผู้แพ้หนึ่งหมื่นแล้วก็ที่สำคัญก้าวต่อไปแชมป์ดูสิว่าโอ้หากว่าได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันนี่จะได้รับเงินรางวัล สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทพร้อมกับรถจักรยานยนต์รอยัลเอนฟิลด์หนึ่งคัน มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์ค่ะ
ครับอ่ะมาดูยกแรกครับแดงนี่โดเรมอนนะครับ ส่วนน้ำเงินในลูกกอกเพชรครับ เราจะมี คะแนนทุกยกนะครับประกาศ หลังจากจบยกหนึ่งยกสองยกสาม เราจะมีคะแนนให้ ได้ลุ้นกันทุกยกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆนี่อย่าคิดนานครับ อย่าคิดนานครับวันนี้นายธนุเกียรติจันชุมนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพแล้วก็กีฬามวยนะครับ นี่ขอบคุณนายธีรวัฒน์ศิลปอาชา ผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬามวยครับวันนี้ท่านก็มา
โอ้
ให้กำลังใจครับ เจ้าภาพเจ้าภาพศรีสะเกษครับ
มาดูมาชมให้กำลังใจนะคะสำหรับ การกีฬาแห่งประเทศไทยของเรา เราผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมากๆขอบคุณสำหรับ คุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการด้วยนะคะ นี่ถือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเก็บภาพรายละเอียดต่างๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับรถจักรยานยนต์รอยัลแอนด์ฟิลด์ด้วยนะคะให้การสนับสนุนต่อยอดสำหรับนักกีฬาของเราไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะ สำหรับมวยไทยรากหญ้านี่แล้วก็แฟร์เทคไฟท์นะคะแล้วก็วันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพนะ
ครับ
สำหรับนักต่อสู้
คู่นี้จะได้รับเกียรติจาก ดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ นี่แหมถือว่าเป็นวลีติดหูครับโต้งมากีฬาดีครับ นี่เรียนเชิญท่านไว้ล่วงหน้านะครับหลังจาก
ค่ะ
ทราบผลการแข่งขันนะครับก็จะเรียนเชิญท่านดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับได้ขึ้นมอบรางวัลให้กับนักมวยบนเวทีครับ ตอนนี้คะแนนมาหรือยังครับคุณจอยครับ
ผลคะแนนนะคะบอกเลยว่ามวยไทยรักยาสู่สากลของเรานะคะปรับเพื่อให้แฟนหมัดแฟนมวยได้รับทราบและก็ให้นักมวยของเรากระตุ้นกระตุ้นว่าแต่ละยกเราควรที่จะปรับแผนยังไงนะคะ ยกหนึ่งผ่านไปกรรมการท่านแรกนะคะให้แดงสิบคะแนนน้ำเงินสิบคะแนนแล้วก็ท่านที่สองค่ะคุณเหี่ยวดำค่ะ
ครับกรรมการท่านที่สองให้มุมแดงสิบ น้ำเงินสิบคะแนนครับ
แล้วก็ท่านที่สามค่ะแดงสิบแล้วก็น้ำเงินสิบค่ะ
อ่าเอาแล้วครับ
เอานักชกของเราทั้งสองฝั่งนะได้รับทราบนะตอนนี้ผลคะแนนเป็นไง
กรรมการห้ามบนเวทีใช้กรรมการโสธรพิทักษ์สกุลนะครับ ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์กุลนะครับอ้าว
นั่น
นี่ข้อมูลคาดเคลื่อนนะครับจากอาจารย์สมเพียรนะครับ
มาดูมาชมมาตามกันต่อนะคะรอบนี้นี่ ห้ายกอยู่แล้วนะคะรอบแปดคนโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมวยไทยรากหญ้าสู่สากลบอกเลยว่าเส้นทางนี่ไม่ธรรมดานักต่อสู้ของเราแต่ละคู่แต่ละคู่รับทราบนะเต็มที่เต็มที่
มาดูยกสองครับแดงนี่โดเรมอนนะครับ โดเรม่อน ศิษย์พนันเชิงครับส่วนน้ำเงินนี่ลูกกรอกเพชรครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนจากมหาสารคามกับขอนแก่นเจอกันนะคะ ขอบคุณพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้ โดมลำดวนทองมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่
โอ้ดูครับ คู่นี้นี่ถือว่า ร้อยแปดไม่เกินร้อยสิบสองนะครับคุณจอยครับ ถือว่าเป็นรุ่นรุ่นนิยมแล้ว นี่ครับ มวยไทย ทุกวันนี้นี่ต้องมีการปรับนะครับหัวหน้าค่ายครับ ทำยังไงจะให้ถูกตลาดครับนี่วันนี้อาจารย์ อาจารย์โดงนี่วรศักดิ์ภักดีคำประธานเทคนิคโอ้ก่อนชกนี่มีการประชุมเรียบร้อยนะครับ กฎกติการะเบียบ การชกมวยลากหญ้าสู่สากลนี่มันต้องมันต้องปรับครับ เอาทำยังไงจะให้สนุกครับบนเวที นี่ยกแรกครับยกที่สองนะครับยกที่สอง อืมดูโอ้ย
แฟนมวยเซียนมวยโอ้
โอ้ยโอ้ย
บอกแล้วว่าแฟนมวยเซียนมวยลุ้นเชียร์ได้ตามอัธยาศัยนะ
โอ้มาเอาแล้วครับ แดงโดเรมอนลูกกรอกเพชรน้ำเงินครับ
เออ แดงนี่มหาสารคามน้ำเงินจากขอนแก่นค่ะ อืม โอ้ขอบคุณท่านพ่อเมืองจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะท่านสำรวยเกตกุลแล้วก็ขอบคุณท่าน ธนุเกียรติจันชุมด้วยนะคะท่านรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย
โอ้เสียงเชียร์ดังเลยครับแหมปากปากแตกไปแล้วครับน้ำเงินครับ โอ้ยเอาแล้วครับวันนี้มี พี่หมอไพฑูรย์ธรรมบันเทิงเนี่ยครับ มาแล้วก็จากโรงพยาบาลศรีสะเกษครับ อ้าวดูแลดูแลครับแดงขยับโดเรมอน ดักด้วยเข่าครับ ดักด้วยเข่าครับลูกกรอกเพชรน้ำเงินครับคุณจอยครับ เกมเริ่มสนุกเลยครับ ยกแรกนี่ทราบคะแนนแล้วมาดูยกสองครับ อ้าว ขยับ ขวาอ้าวโดนโดนครับมันโดน เอาแล้วครับมีเซมีเซมีเซ โอ้ หมดยก ที่สองครับ พี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยครับ โอ้นี่แหละครับ ใครบอกว่ามวยลากหญ้าสู่สากลไม่สนุกผมไม่เชื่อเลยครับ อาจารย์โด่ง ปรับแผนครับ อาจารย์โด่งอาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับประธานเทคนิคให้โอวาทนะมีค่ายมวยน้องๆนักมวยร่วมประชุมนี่ผมเชื่อว่าเกมการแข่งขันเกมการต่อสู้บนเวที น่าจะถูกใจท่านพ่อเมืองเลยครับ ท่านสำรวยเกตกุล ศรีสะเกษก็ถือว่าเป็นเมืองมวยนะเป็นเป็นเมืองท่องเที่ยวโอ้นี่ไม่ต้องห่วงแล้วคุณจอยสนุกนะครับ
แล้วก็ ท่านที่จะมอบรางวัลให้กับนักชกคู่นี้ก็แจ้งท่านไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับท่าน ดรศิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะท่านนายกสมาคมกีฬา แห่งจังหวัดศรีสะเกษนะคะก็เรียนเชิญท่านไว้ล่วงหน้า วันนี้ขอบคุณ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะให้การสนับสนุนขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณ อ่ะตอนนี้เราดูคะแนนก่อนค่ะ
อ่ะ มาดูคะแนนยกที่สองครับทางด้านมุมแดงครับ เก้าคะแนนน้ำเงินสิบคะแนนแล้วคุณจอย
กรรมการท่านที่สองนะคะให้แดงเก้าคะแนนน้ำเงินสิบคะแนน
แล้วก็ท่านที่สามนะครับให้มุมแดงเก้าคะแนนน้ำเงินสิบคะแนนครับ
ปรับแผนปรับแผนนักต่อ้สู้อ้าว
โอ เอาแล้วครับ
นี่ ถือว่าทุกๆยกมีคะแนนให้ท่านได้รับทราบนะคะสำหรับนักมวยนะ
อืม มาดูยกที่สามนะครับ แดงโดเรม่อน ศิษย์พนันเชิงจากมหาสารคาม ส่วนน้ำเงินนี่ลูกกอกเพชรจากโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับ เอาเจ้าภาพเจ้าภาพนัดต่อไปครับลุ้นครับเจ้าภาพนัดต่อไปครับ
อ้าว ยก ยกสามยกสาม บอกเลยว่าแฟนมวยเซียนมวยของเราลุ้นเชียร์ได้ตามอัธยาศัย
เอามาดูว่า สารคามจะไปต่อหรือว่าขอนแก่นจะไปต่อครับคู่ที่สองครับ ดูครับ มาตอนนี้ ท่านพนิษฐ์สินสุขโอ้ยผอ.กกทขอนแก่นนี่นั่งไม่ติดแล้วครับ
นี่ แล้วก็ท่านอนุวัฒน์รุจิปยานนท์นะคะนี่ท่านอนุวัฒน์รุจิยปนนท์ท่านผอ.กกทฝั่งมหาสารคามก็ลุ้นเชียร์เช่นกัน ระหว่างมหาสารคามกับขอนแก่นเจอกันแล้วค่ะบนเวทีพื้นที่ตรงนี้วาวาศรีสะเกษ
อืมเอา ดูครับมาถือว่าเป็น คู่มวยที่ชกกันสนุกนะครับร้อยแปดไม่เกินร้อยสิบสองปอนด์นะครับ นี่ยกที่สามนะครับ
นี่ นี่คือมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะคะซีซั่นสองรอบแปดคน
ขยับ อืมดูครับน้ำเงิน มาน้ำเงินน้ำเงินเอานี่ ทางด้านของลูกกรอกเพชร มาหน้าตาแกเหมือนคนเกาหลีครับ อืมโอ้ย มาแต่ว่าเป็นคนขอนแก่นนะน้ำเงินนี่คนขอนแก่นแดงสารคามครับ
อ่า ผิวขะ
บ้านบ้านเดียวกับท่านผู้กองรันสารคามครับ
แล้วก็
นายกสมาคมกีฬามวย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ครับ
วันนี้โดยการนำของท่านอนุวัฒน์ รุจิยาปนนท์นะคะท่านผอ.กกทฝั่งมหาสารคาม ฝั่งแดงน้ำเงินก็จากขอนแก่นละค่ะ โดยท่านพนิษฐ์สินสุขผอ.
โอ้
กกทขอนแก่น
มาดูครับมาถ้าแบบนี้นี่ โอ้โหเจ้าภาพนัดต่อไปนี่มีรอยยิ้มแล้วครับคุณจอยหายเหนื่อยแล้ว
อ่า
เออนี่ท่านผอ.กกทขอนแก่นครับท่านพนิษฐ์สินสุขเลยครับ โอ้เอา ขอโทษขอโทษครับมามวยไทยรากหญ้าสู่สากลนี่น้ำใจนี่ต้องมาก่อนครับ
ยกสามยกสาม รอแปดคน
โอ้ยโอ้ย
โอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไง เต็มที่เต็มที่
โอ้โห โอ้โหแม่ต้องชื่นชมหัวใจครับ
โอ้
ลูกกอกเพชรน้ำเงินอ้าวแดงนี่โดเรมอนครับ
บอกเลยว่าเส้นทางต่อไปนี่ไม่ธรรมดานะของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนี่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ซึ่งได้รับเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์จาก รอยัลแอนฟิลด์นะคะแสนห้าหมื่นสำหรับแชมป์
โอ้ยตัวแข็งตัวแข็งตัวแข็งครับโดเรมอนตัวแข็งตัวแข็ง
โอ้
โอ้นับเลยครับ
เอา
อาจารย์ทศพัฒน์นี่ต้องนับเลยนะครับ เอา ให้โอกาสครับ อ่าโอ้
โอ้จะถือว่าคุณพระระฆังช่วยก็ว่าได้นะเออ โอ้ดูชมบรรยากาศตอนนี้ ถือว่าเป็นคู่ที่สองของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลรอบแปดคน
ครับ
โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
อ้าวคุณจอยครับคะแนนยกที่สามออกมาหรือยังครับ
กำลังกำลังลุ้นอยู่ค่ะกำลังลุ้นอยู่
ครับ มา ก็ต้องลุ้นเจ้าภาพนัดต่อไปด้วยนะครับนี่ผอ.พนิษฐ์สินสุขนะครับมานี่มีรอยยิ้มเต็มใบหน้าเลยครับ
แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ให้การสนับสนุนของเรานะคะต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะผลคะแนนมาแล้วคุณเหยี่ยวดำค่ะ
อ่ะคุณจอยครับ
กรรมการท่านแรกนะคะให้นักชกทางฝั่งมุมแดงแปดคะแนน น้ำเงินสิบคะแนน
แล้วก็ท่านที่สองนะครับให้มุมแดงแปดให้น้ำเงินสิบครับ
แล้วก็ท่านที่สามค่ะให้แดงแปดน้ำเงินสิบค่ะ เอานักต่อสู้ได้รับทราบนะ
โอ้ถ้าแบบนี้นี่ งานเข้างานงอกมหาสารคามเลยครับคุณจอยครับ
โอ้ เอาห้ายกห้ายกนี่คือเส้นทางของ นักกีฬามวยไทยรากหญ้าสู่สากลไม่ว่าจะเป็นต่อยอดนะคะต่อยอดในการแข่งขันของรายการ
ครับ
ราชดำเนินเวอร์ซีรีส์คุณเหยี่ยวดำครับไม่ธรรมดาเวทีราชดำเนินแล้วก็การแข่งขันเข้ารายการแฟร์เทคไฟท์แล้วก็ต่อยอดไปสู่รายการวันลุมพินีแล้วก็ต่อยอดสู่วันแชมเปี้ยนชิพนี่คือเส้นทางของนักต่อสู้ของมวยไทยรากหญ้าสู่สากล
ครับ มาตามต่อในยกที่สี่ครับแดงโดเรม่อน ศิษย์พนันเชิงจากมหาสารคามนะครับส่วนน้ำเงินลูกกอกเพชรโรงเรียนกีฬาขอนแก่นจากจังหวัดขอนแก่นครับ มาดูยกสี่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับท่าน ผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬาสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะคะท่านผอ.ธีรวัฒน์ศิลปะอาชาด้วยนะคะนั่งดูนั่งชมกับบรรยากาศตรงนี้เอา ตามต่อครับยกที่สี่บนเวที
มวยไทยห้ายกครับ มันต้องมีการปรับแผนครับ มวยไทยห้ายกโอ้โห โอ้ เอาให้โอกาสให้โอกาสครับโอ้หนักครับ เอาแล้วครับ มหาสารคามครับ แดงขอนแก่นโอ้ยเซเซเอ้ยหมัดมาดูครับต่อยท้องมาตามด้วยแข้งขวาครับ โอ้โห วันนี้วันนี้ต้องยอมรับนะครับลูกกรอกเพชรแกร่งทั่วแผ่นครับโอ้
โอ้ ไม่ไหวจริงๆ
นักมวยอย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ผลการแข่งขันครับ ผู้ชนะได้แก่ มุมน้ำเงินครับลูกกอกเพชรโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สี่ครับนักมวยอย่าเพิ่งลงนะครับหมอครับ
นัก นักมวยอย่าเพิ่งลงนะคะทั้งคู่เลยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่จะขึ้นมอบรางวัลให้กับนักมวยของเรานะคะเรียนเชิญท่านดรศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษมอบรางวัลให้กับนักต่อสู้ค่ะ
เทคนิคขอไม้ลอยตัวหนึ่งด้วยนะครับเทคนิคขอไม้ลอยด้วยนะครับ โอ้
นักมวยทั้งคู่มาค่ะ
อ่ะ เอาหายเหนื่อยเรามารับเงินครับ
สำหรับผู้ชนะก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นี่คือผู้ชนะนะคะ
ครับ มานี่ครับ
ลูกกอกเพชรจากขอนแก่น
เจ้าของวลีโต้งมากีฬาดีครับท่านดรศิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็ทางด้านมุมน้ำเงินนะคะ รับ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรวมบันทึกภาพด้วยกันครับพี่น้องครับ
เก็บภาพนะคะ ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้นะครับกับเส้นทางมวยไทยรากหญ้าสู่สากลรอบแปดคนค่ะ
พี่น้องครับเดินทางมาถึง คู่ที่สี่ครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นักชกมุมแดงปรบมือต้อนรับหัวใจเสือ เกียรติตะวันชัย